ปะโทปะโทปะโท เดี๋ยวก็นั่นได้เปิดได้แล้วนะพง ลองเปิดดูมันได้เปิดล็อก
เปิดดูอ่ะ บอกบอกว่า
เปิดล็อกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ปะตกหลายหลายตกแป๊บเดียวนึงเนาะ
โอ้
ปัด ไปตลาด
ตลาดเด้อไปตลาด
ตลาดแต่เจ้ามืด โอ้ย กวาดหิมะให้หมดพอจาก ตื้อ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  นี่เขา
มาทาง
รถท่ารถบัส
อ๋อ ทาง
เข้ากัน แล้วโน่ การนี้ก็แก้มัน นี่ต้องใส่ตีนใส่ยางพิเศษได้ช่วงนี้พี่น้อง กันซ่าในเชือก นั่นแหละมันมึน ตลอดจนมีคนเนาะ
ขึ้นมา โอ้สโนว์
เข้าไปช้อปปิ้งเอ้ช้อปปิ้งช้อปปิ้งยามส่งมาตก
ว้าว
เออ
โอ้
อืม อืม มีพวกไปเช่าทำเรื่องสอง Red apple red apple ลูกพลับลูกพลับโอ้ลูกพลับงามๆฟ้าใหญ่ๆหวานขนาดนี้นะ งามเนาะ นี่มาแต่แคลิฟอร์เนียนี่เงาหน่วยชุกนี่ผม น้องนี่มากเลยชุกมันหวานดิ ของกระเทียมเอาไปมีหรือเปล่านะ กระเทียม มันอันนี้ลำเลยมันอันนี้ เมืองดาวเป็นผักเป็นอย่างแพงกว่าสิ้น แพงกว่าเนื้อ เป็นพวกผักนี่ รัฐนี่แปลว่า รัฐรัฐนี่ผักผักจะแพงกว่าสิ้นนะพี่น้องเลย นี่ สี่ โอ้นี่เห็ดหอมเห็ด เอาไปอย่างหอหนึ่งไก่ในมะเขือ นั่นนี่เขาห้องไทยเอ็กแพน เขือฮัมมา เขือฮัมมา เขาแค่หมูไว้อันไว้ต่ำ เขาเอาแค่หมูมานะครับ แค่หมูนี่ล้ำเลยของเจ้าของเลย ล้ำกว่าเจ้าอื่น อันอันนี้แอป แอปเปิลแห้ง ที่ก็ล้ำเลย ส้มส้มหวานหวานแบบมักซ่านบ้านเฮาเลย ชิ้นหมูชิ้นไก่ไม่เยอะมั้ย ไก่ชิ้นงัว พวกนี้บ่แพงผักมันจะไปแพงที่ผักมัน ยาเอากระดูกยาเนี่ยแหละนี่แหละใช่นะยา ดูขี้ข้าง กระกระดูกขี้ข้างนี่แต่ก่อนนี่เขาบอกกินกันนี่ บ่ค่อยกินแต่อเมริกาถูกๆเดี๋ยวนี้ขึ้นราคาหมดเลย เพราะคนเอเชียคนทั่วโลกมากินหลาย คนทั่วโลกมา นี่ขาหมู อันนี้ก็ค่าแรงขั้นต่ำก็ ชั่วโมงหนึ่งทำงานประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยถึงบ่ถึงชั่วโมง อย่าเออเอาเอ็นซื้อเอ็นไปแข่งเขาเล็ก
แค่นั้นเขาได้สิบหกดอลปลาย
สิบหกเหรียญนี่ก็พวกนั้นแต่นั่นก็ ทำงานเป็นชั่วโมงนะแต่ค่าแรงขั้นต่ำ ของขึ้นราคา แต่ก่อนของถูกๆเดี๋ยวนี้อยากแพง อันนี้อันนี้ไข่อันนั้นนะไข่ นาจูรี ไข่ธรรมชาติไข่ ออร์แกนิกบ่ยังไง ได้ประมาณ ค่าแรงขั้นต่ำนี่ประมาณ สี่แตะ สี่สิบเออสี่แตะ สี่แผงสี่แพ็คนี่ ชั่วโมงหนึ่ง เปรียบเทียบราคาบ้าน อันของน้ำเครื่องหงนี่เป็นโซลามาจากของมาจากไทย ของไทยทั้งนั้นเลยมักลิ้นจี่อย่าง น้ำอ้อย น้ำม่วง มีคน เอ็ม ห้าร้อย เอ็ม ร้อยห้าสิบแม่น เอ็ม ห้าร้อย เอ็ม ห้าร้อย บน เลย เอ็ม ร้อยห้าสิบ ตื้อตื้อตื้อ ส่วนนี้ของส่วนนี่อ้อยอ้อยแช่แข็ง แต่พวกนั้นเป็นของ นี่เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวอย่างไร อันนี้น้ำปลาจากเมืองไทย ทิพรสทิพรส ส่วนลายจะเป็นของไทยอันนี้ของฮ่องกงเลยพี่น้อง ตัวนี้ในลำพี่น้อง เด็กน้อยเขามักเลย กินกับข้าวเหนียวเลยก็ได้นี่ ราคามันจะต่างกันวะ อันนี้สามเหรียญปลาหมึก นี่ อันนี้ห้าเหรียญเห็นไหม นี่ก็ของไทย อันนี้ของฮ่องกงจะแพงกว่าของไทยนี่ฮ่องกง บ่ เจ็ดเหรียญ นี่ก็ของไทยหมดเลย นี่ก็ของไทย ของทั่วโลกนะส่งมาขายอยู่ น้ำมันหอย น้ำมันหอย นี่เส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งอันนี้ก็ของไทย ผงข้าวน้อยยังมีหลายอ่ะผงผงปรุงรสเอาน้ำปลานี่นะน้ำปลาน้ำปลาหลายแล้วบ่
เอาตัวนี้มา
ผงข้าวน้อย
โอ้ตัวนี้เป็นเม็ด
เอาตัวใหญ่เอาตัวน้อยเอามันกินนะเนาะเดียวตัวนั้นแหละ
เอาตัวนี้เนาะเป็น no chicken เนาะเขามาคิดคือ
ข้าวคั่วนี่มันล่ำนะพี่น้องเอาตัวเอาตัวถุงน้อยเนี่ยมันไปใส่มันถุงละเหรียญไป
แล้วให้สุกปลา
ให้เจ้าปลาเอาปลาไปเฮ็ดเออเอาปลานิ่นก็ได้นะปลานิ่นนะครับเออพอละติไปครับอืมอืมอันนี้แผ่นขยอใส่คน
อืม
มันมัดมันนี่มันตกมันเอา
เป็น
เช็ค
งามแท้งามว่าเนาะ
อืม
ใส่ทั้งในพุ่นแหละป่ะป่ะเออใส่ทั้งข้างใส่ทั้งนอกกับเปียกบ่ตัวสโนว์ตกโอ้สโนว์ตก
อืมเป็นลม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 เอาฟืนไปไหนเอาตัดฟืนไว้หลังรถเวลาไปป่าไปมันง่ายบางทีเราอยากหิมะตกเลยมันอยากอากาศพอดีงามเลยบ่หนาวหลายคันหิมะตกเองมันจะบ่หนาวถ้าบ่ได้มื้อใดมันแดดแดดน้องเนาะมื้อใดมันแดดแดดแล้วมันจะหนาวขนาดเลยยามหน้าที่อ่ะชุกไปแถวนั้นก็ได้
เอามาเก็บเอง
เลยนะต่อไปนี้ก็เริ่มม่วนแล้วเริ่มม่วนละมีหิมะแล้วครับเด็กน้อยมากขนาดแล้วดูนี่เด็กน้อยม่วนเนาะเด็กน้อยเขามักกาขับไว้
อืม
ปิวอย่างขายกัญชาขายบุหรี่อะไรบางมือเดินหน้าเวลาขวาขวาเปิดไว้ติดกับ